นี่ครับผมจะให้ดูน้องแมวนอนหลับสบายอยู่ในกล่อง บานาน่านี่นะครับ มีช่องลม ที่ให้ลมไหลผ่านนะครับ ทั้งด้านข้างด้านหน้านี้ จะเป็นช่องใหญ่หน่อยที่จะให้น้องแมวได้ เข้าไปด้านในได้สะดวกนะครับ ตัวนี้ไม่ยอมเข้าไปกับเพื่อนเลย นอนหลับอยู่ด้านนอก นี่ครับแม่สายฝนตัวนี้ เข้ามาที่จะมาหาลูกแล้วนะครับ มาเข้ามาด้านใน เข้ามาด้านในเดี๋ยว มา เข้ามาด้านในอ้าว ไม่ยอมเข้ามา ปึ๊บ แม่มาแล้วตื่นตื่น ตื่นแล้ว แม่แม่แม่ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว ตื่นตื่นตื่น กินนมแล้ว อ๋อ ความผูกพันความรักของแม่กับ ลูกแมวนะครับ ถ้าแม่เข้ามาหาลูกแล้วเขาก็จะเลีย ทำความสะอาดลูกนี่ครับ ลูกเขาก็จะ อ่ะมาออกมากินนมละ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วอ่าแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ากินนมแล้วเนี่ยลุมแม่เลย นะลุมแม่เลย นะ ออกมาแล้วมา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  แม่มาแล้ว แล้ว อ้าว จะลุกไปไหนล่ะ หืม ให้ลูกกินนมก่อน ให้ลูกกินนมก่อน มาแล้ว หนูออกมาแล้วแม่หนูมาแล้ว แล้ว นี่ครับคานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาอีกตัวหนึ่งละ นะฮะ ความรักของแม่แมวกับลูกแมว ทำความสะอาดให้ลูก อันนี้ก็ให้ลูกกินนมมัน อ่ะ โอ้โห แย่งกันดูดกินนมแม่ เอา แม่ทำไมไม่นอนลงอ่ะ <laughs> หนูไม่ได้กินเลย หนูไม่ได้กินเลย เอา สู้เขาลูกไอ้สู้เขา หา หาหัวนมให้เจอเอา เอา นี่ โอ้ ตอนนู้นได้กินหรือเปล่าไม่รู้อ่ะได้กินต้องใช้จะได้กินแล้ว อืม อ่ะใครแข็งแรง อ่ะแย่งกัน หาให้เจอหาให้เจอ หาให้เจอ สายฝนสายฝนแม่สายฝน เอา อืม แม่นอนเออแม่ต้องนอนลงอย่างเงี้ยลูกจะได้กินนม ได้ถนัดหน่อย ตอนนี้ ลูกแมวห้าตัวนะครับแย่งกัน ดูดนมแม่อยู่ อีกตัวหนึ่ง หลับสบายไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยอยู่ในกล่อง บ้านกระดาษนะครับ ครับถ้าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะเลี้ยง น้องแมวนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ ทาง ไอ ดี ไลน์ ทำ สแลช channel นะครับ ขอลูกแมวไปเลี้ยงได้ที่ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กับอำเภอเมือง ลำพูนนะครับ อำเภอสารภี สามารถที่จะติดต่อ ขอลูกแมวไปเลี้ยงดูแลได้เลยนะครับ นี่ครับลายลาย ลายสลิด สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้แม่ก็นอนให้นมลูก อ้าว ตกใจกลัวเลย